เหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลนะครับ โดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง เป็นอีกช่วงเวลานะครับที่ทุกภาคส่วนร่วมการรณรงค์ลดอุบัติเหตุให้กลายเป็นศูนย์ ประสบการณ์ที่เลวร้าย จากการเมาแล้วขับ เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด ถูกนำเป็นสื่อกลางในการเตือนสติสำหรับผู้ที่กำลังจะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้อยู่ในความไม่ประมาทชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณปวริศวรรณพฤกษ์
เสียงรณรงค์ผู้ที่เคยถูกคุมประพฤติจากคดีเมาแล้วขับ พยายามรณรงค์ให้ผู้ที่อยู่ในอาคารผู้โดยสาร สถานีขนส่งกรุงเทพ หรือหมอชิดใหม่ ได้ตระหนักถึงการเดินทางอย่างปลอดภัย ไม่ประมาทเพื่อลดจำนวนอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
จริงมาแล้วเตรียมให้ลูกสาวไปด้วยเผื่อว่าเราดื่มแล้วจะให้ลูกสาวขับ แต่เผอิญคืนนั้นน่ะดื่มแล้วไม่ได้รู้สึกอะไร ก็เลยบอกลูกว่าไม่ต้องขับหรอก ก็มาเจอด่านเขาตรวจก็ปรากฏว่า แอลกอฮอล์เกิน ครับ ก็เลยถูกจับมาคุมประพฤติครับ ถ้าดื่ม ก็อย่าขับเลยครับนะครับ เมาไม่ขับดีกว่าครับ ขอบพระคุณครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงของผู้ถูกคุมประพฤติ นับเป็นอุทาหรณ์ที่จะทำให้ผู้ที่จะเดินทางคำนึงถึงผลร้ายจากการกระทำที่ขาดสติ เพราะฤทธิ์ของน้ำเมา การรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์ของมูลนิธิเมาไม่ขับ ร่วมกับบริษัทขนส่งจำกัด ร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน จัดขึ้นในครั้งนี้ ยังได้แจกยาหม่องที่ผลิตโดยผู้ถูกคุมประพฤติ จากคดีเมาแล้วขับ แก่ผู้ขับขี่ เพิ่มความสดชื่นระหว่างการเดินทาง เพื่อเป็นอีกตัวช่วยระหว่างเดินทางหากเกิดความเมื่อยล้า
แต่ในแนวคิดในปีนี้มูลที่เรามาไม่ขับเราเนี่ยเรามีแนวคิดว่าสงกรานต์เนี่ยไม่ควรมีคนตายเลย จริงๆเราคิดมาตั้งแต่ปี 2555 แล้วนะฮะในคอนเซ็ปต์สงกรานต์แนวคิดสงกรานต์ปลอดภัยเป็นศูนย์เราทำปีใหม่ตายเป็นศูนย์สงกรานต์ปลอดภัยเป็นศูนย์เรามีรู้สึกว่าเวลาเทศกาลสงกรานต์กับปีใหม่เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยมูลที่ไม่เอ่ยชื่อเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงว่า7วันอันตรายแล้วก็มารายงานตัวเลขกันต่อสาธารณชนว่าตอนนี้จังหวัดนี้ตายเท่าไหร่ตัวเลขเท่าไหร่แล้วเรามีรู้สึกว่ามันไม่ควรจะทำงานในแนวนั้นเหมือนที่เราเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าปีนี้เราจะไม่เน้นเรื่องตัวเลขคนตาย เราจะเน้นให้ทุกจังหวัด70จังหวัดพยายามทำไงให้คนในจังหวัดของท่านเนี่ยที่มาฉลองสงกรานต์ไม่ตายเลยเป็นศูนย์
ที่ผ่านมาสถิติอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมาพบว่ามีคนไทยเสียชีวิต 321 ราย บาดเจ็บ 3,040 คน สาเหตุหลักใหญ่เกิดจากการเมาแล้วขับ ขับรถเร็ว และขับรถตัดหน้ากระชั้นชิด ไม่สวมหมวกกันน็อก การฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร การเสียชีวิตและบาดเจ็บในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังมีสถิติสูงอยู่ โดยเฉพาะวัยหนุ่มสาวที่ขับรถจักรยานยนต์มีอัตราการเสียชีวิตและบาดเจ็บมากที่สุด สงกรานต์ปีนี้ประชาชนที่จะเฉลิมฉลองขอให้เป็นสงกรานต์ที่ปลอดแอลกอฮอล์ทุกชนิด เมาอย่าขับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและเพื่อนร่วมทาง ปวริศ วรรณพฤกษ์ NBT News Focus